คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่น ปักหลักหน่วยล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน สาม สูตร ก็จะได้เลขเด่น สาม เลข แต่ละสูตรเข้ามาแล้ว สาม งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ หนึ่ง ใช้แถวที่ หนึ่ง บวกด้วยแถวที่ สิบเอ็ด บวกด้วยแถวที่ สิบสอง บวกด้วยแถวที่ สิบเก้า และบวกด้วยแถวที่ ยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขเด่น ปักหลักหน่วยล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งบวกสองเป็น สาม สามบวกเก้าเป็น สิบสอง สิบสองบวกหกเป็น สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็น สิบเก้า ก็จะได้เลขเด่น เก้า เลขท้ายสองตัวล่าง งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกศูนย์เก้า ก็เข้าเลขเก้า เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสองตัวล่างเจ็ดเก้า ก็เข้าเลขเก้า เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่สามติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองบวกศูนย์เป็นสอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองใช้แถวที่หนึ่งบวกด้วยแถวที่สี่สองครั้งบวกด้วยแถวที่ห้าและบวกด้วยแถวที่ยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยสอง ก็จะได้เลขเด่น ปักหลักหน่วยล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองเป็นยี่สิบเก้า ก็จะได้เลขเด่นเก้า เลขท้ายสองตัวล่างงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกแปดเก้า ก็เข้าเลขเก้า เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสองตัวล่างเจ็ดเก้า ก็เข้าเลขเก้า เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ห้าติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบ สาม ยี่สิบสาม บวก สอง เป็น ยี่สิบห้า ก็จะได้เลขเด่น ห้า ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สาม ใช้แถวที่หนึ่งบวกกันสองครั้ง บวกด้วยแถวที่สาม บวกด้วยแถวที่เก้า และบวกด้วยแถวที่สิบเก้า ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขเด่น ปักหลักหน่วยล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หก บวก หก เป็น สิบสอง สิบสอง บวก ห้า เป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ด บวก หก เป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม บวก แปด เป็น สามสิบเอ็ด ก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง เลขท้ายสองตัวล่าง งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออก หกหนึ่ง ก็เข้าเลขหนึ่ง เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออกสองตัวล่าง เจ็ดเก้า ก็เข้าเลขเก้า เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่สี่ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก ก็จะได้เลขเด่นหก ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ